สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรา มาอยู่ที่ บ้านของเรานะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถไถ Kubota นะครับ L3608 นะครับผมวันนี้ รถไถ L3608 คันนี้ก็ ซื้อมาในราคา 150,000นะครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวดูว่าในราคา 150,000 นี่คุ้มหรือเปล่านะครับที่เราซื้อมานะครับ Kubota L3608 นะครับเป็นที่นิยมนะครับซึ่งว่าเป็นรุ่นที่ เล็กปานกลางนะครับสามารถไถนา ตามร่องเล็กๆได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู กันเลยนะครับ นี่นะครับผมสำหรับยางหลังก็ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับยางหลังยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ แต่ยางหน้าเปลี่ยนไปแล้วนะครับยางหน้าเปลี่ยนแล้ว ยางหน้าเปลี่ยนเลยครับดูชุด เครื่องข้างในนะครับเครื่องนี้ยังไม่ เคยถอดนะครับเครื่อง ยังไม่เคยถอดเลยครับเดี๋ยวเรามาดู ด้านล่างกัน แล้วมาดู เข็ม ชั่วโมงการทำงานนะครับผมอยู่ที่ 2,848 ชั่วโมงนะครับผม พวงมาลัยก็ยังแน่นๆอยู่นะครับ สำหรับ ระบบเกียร์ ดีนะครับระบบเกียร์ดี ระบบไฮดรอลิกนะครับฝั่งนี้ ระบบไฮดรอลิกก็ไม่มีรอยเรื่อรอยซึมนะครับแต่มีรอยชน เนื่องจาก รอยชนปกตินะครับเนื่องจากเราเอาไปดัน รถเหมือนกันนะครับดันรถ ที่ติดลมนะครับ ดันแล้วก็ลากนะครับ มาดูน็อตเครื่องนะครับน็อตเครื่องนี่ยังไม่เคย แกะเลยครับน็อตเครื่องยังไม่เคยแกะเลยครับ นี่ครับ มาดูสภาพรอบๆนะครับ ล้อหลังนี่ยังไม่เปลี่ยนนะครับ สำหรับ คันนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ สำหรับของแถมก็จะได้ ใบมีดดันหน้านะครับแล้วก็ ผานหลัง แล้วก็โรตารี่ปั่นแล้วก็ผานยกล่องนะครับ ได้มา4อันเลยนะครับอุปกรณ์ ซื้อมาในราคา 150,000 นะครับ 150,000 ซึ่ง 150,000 นี่เราได้ซื้อต่อจาก มือ หรือว่าซื้อต่อจากมือผู้ใช้เลยนะครับผมสำหรับ ถ้าเราไปซื้อที่ร้านค้านี่ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 250,000 หรือเปล่านะครับสำหรับอุปกรณ์4ชิ้นนะครับผม มาดู ตรงที่การใช้งานนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ปกติตรงนี้นี่เราจะขึ้นลงขึ้นลงบ่อยๆทำให้มันเสื่อมนะครับ มันก็ยังใช้ได้ยังโอเคอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้ครับ คันเกียร์เป็นคันเกียร์เก่า ทุกอันนะครับ คันเกียร์เก่าทุกอันเลยนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ชั่วโมงการทำงานก็อยู่ที่ 2,848 นะครับสำหรับราคา 150,000ก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับสำหรับ Kubota L3608 คันนี้นะครับผม ก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ด้วยนะครับผม